ครับทุกคนวันนี้เราช่องพี่สปินแต่นะครับวันนี้เนี่ยเราจะมา ASMR เถื่อนนะครับทุกคน อี พี สี่นะทุกคนก็บอกว่าเลยเป็น อี พี สุดท้ายแล้ว ซึ่งเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะทุกคน ซึ่งใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี สาม อี พี สอง อี พี หนึ่งก็ไปดูได้นะทุกคน ซึ่ง นั่นแหละทุกคนก็ อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายแล้ว ผมเนี่ยก็จะให้มันยาวถึง เลขสิบ ตรงกลางนะทุกคน โอเคงั้นเรามาเริ่มเอมากันเลยนะทุกคน แต่ถ้าบอกลาแบบ แบบตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไม่เกี่ยวนะทุกคน ก็ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ นั้นลงมาเรื่องเลยไป อย่างแรกนะก็จะเป็น นะทุกคน เริ่มแรกผมจะให้มันเร็วก่อนนะทุกคน ส่วนต่อไปนะทุกคนก็จะเป็น power bank ส่วนต่อไปก็จะเป็น นี่ขวดน้ำนะทุกคน โอเคนะทุกคน ก็ต่อไปก็จะเป็น ไอ้นี่นะ เป็นเกมฝึกทักษะนะทุกคน เอ้ย มันเป็นเกมที่แบบ ฝึก ฝึกแบบฝึกทักษะ โอเคนะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นดาบนะทุกคน ส่วนต่อไปก็จะเป็น หวีนะทุกคน หวีเนี่ยก็ไม่เกี่ยวนะทุกคน โอเค ส่วนต่อไปนะทุกคนก็เป็นยักษ์เขียว ส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นที่ ตั้งนะทุกคน โอเคนะทุกคนก็ ต่อไปนะทุกคนก็จะเป็น ส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นสมุดนะทุกคนสมุดนี้ไม่ได้เอสมาถึง โอเคนะทุกคนก็ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น แบบ สลับนะทุกคนแบบช้าๆนะทุกคน โอเคผมจะ อย่างแรกเมื่อกี้ก็ ไม่ต้องเอาเหมือนเดิมหรอกมั้ง โอเค ไม่ต้องเอาเหมือนเดิมนะ ผมไม่เอาเหมือนเดิมนะทุกคนขอไม่เอาเหมือนเดิมแล้วกัน เปลี่ยนมั่งเอ้ย ที่หมายถึงอันเดิมอ่ะผมไม่ได้แบบ หมายถึงแบบว่าแบบแบบเอาอันอื่นมั่งเอาของอื่นมาเอมามั่งนะไม่เอาไม่เอา คนก็ผมเอาของที่อันนี้นะทุกคน ผมรวบ อี พี สามมาด้วยนะทุกคนของ อี พี สาม โอเคนะทุกคนก็ต่อไปนะ รูบิกโอ้รูบิกยังไม่ได้ทำเลย รูบิกแบบเร็วๆนะทุกคน โอเคนะทุกคน ก็ ผมเนี่ยก็จะรวบ อี พี สามมาด้วยไงอย่างเช่นสมุดเนี่ยรวบเอ้ย ผมเอาสมุดรวบรวมมาด้วยนะทุกคน เอาสมุดรวมมาแบบ อี พี สามด้วยนะทุกคน ส่วนต่อไปก็จะสลับเอาช้าๆนะทุกคน อย่างแรกวิกกี้เนี่ยก็ผมก็ อะไรทุกคนอย่างแรกอะไรนะ อย่างแรกก็เป็น นี่น่าจะ ทุกคนผมว่าไม่ต้องแบบ ไม่ต้องแบบทำเหมือนเดิมนะทุกคนแบบ ผมไม่ได้หมายถึงแบบเปลี่ยนของนะทุกคนแต่ที่ผมหมายถึงแบบว่าผมหมายถึงว่า แบบ ไม่ต้องแบบจำก็ได้ว่าวิกกี้จริง แบบทำเอาของอะไรเป็นอย่างแรกนะแบบเอาของที่สองเอาของที่สามเอาของที่สี่ก็ไม่ต้องนะทุกคน กินนะทุกคน อย่างแรกเอาอันนี้ก่อนเฮ้ย ไม่สิ ผมขอเอาอันนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าผมบอกแล้วว่า ไม่ต้องเอาถึงแบบไม่ต้องเอาอันแรกก็ได้แบบ ไม่ต้องเอาอันแรกที่ตัวเองทำตอนแรกก็ได้นะทุกคนแบบ คือมันหมายถึงแบบว่าแบบ ไม่ต้องแบบจำก็ได้ว่าอันแรกตัวเองทำเอาอะไรมาเอ็นมาก่อนเป็นอันแรกแล้วก็แบบอันที่สองอันที่สามอันที่สี่เดือนที่ห้าอันที่หกเดือนที่เจ็ดก็นั่นแหละทุกคนมานี่นะทุกคน โอ้ลืมไปเป็นแบบช้าๆใช่ไหม ทุกคนผมต้องขอโทษด้วยนะทุกคน โอเคนะทุกคนต่อไปก็จะเป็น power bank ผมว่า power bank ก็จำไม่ได้แล้วนะว่าเอาอันแรกหรือเปล่าแต่ ผมคิดแต่ผมน่าจะว่าน่าผมแต่ผมน่าจะคิดแบบผมน่าผมว่า ผมน่าจะเอา เอ เอ็ม อาร์ นี้เป็นอันแรกแน่นอน ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนลองดูก่อนก็ได้ โอ้เจ็บมือไปเอ้ย โอเคนะทุกคนก็ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น โอ้ตอนนี้เหงื่อแตกมากเหงื่อแตกเยอะมากทุกคน จะเป็นสมุดนะทุกคน ขอพัดก่อนร้อนร้อนร้อน อ่าทุกคนแต่ว่าฟังเสียงพัดก็ได้นะ โอ้จริงทุกคนเสียงฟังอ่ะมันจะแบบ ช่วยอ่ะทุกคนเสียงฟังมันจะแบบ คือแบบมันจะช่วยแบบมันจะพอ อย่างเช่นทุกคนลงคลิปใช่ไหมแล้วมีเสียงลมใช่ไหมเสียงลมมันก็จะแบบ ทุกคน คิดนะทุกคน ตอนนี้ ใกล้จบแล้วเนี่ย แล้วผมก็ลืมบอกไปนะว่าให้ถึงเลขศูนย์ศูนย์ตรงริมด้วยนะทุกคน ให้ ตรง โอเคนะทุกคนก็น่า พักก่อนร้อนมากเลยทุกคน ส่วนก็ ขวดน้ำทุกคน โอ้ผมลืมไป ช้าๆนี่นะทุกคน ต้องขอโทษด้วยนะทุกคน งั้นเอาใหม่หมดเลยนะทุกคน ใกล้เลขสิบแล้วทุกคน ไม่นะเลขสิบแล้ว แต่ว่านั่นผมเลื่อนเป็นสิบเอ็ดแทนก็ได้นะทุกคน ต่อไปนะทุกคน หวีอยู่เดี๋ยวเล่น นี่นะทุกคน โอเคนะทุกคนก็ ชิ้นต่อไปยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย โอ้สิบเอ็ดแล้ว โอเค ต่อไปนะก็ ต้องรีบแล้วทุกคนอันนี้ ผมต้องรีบแล้วทุกคน งั้นผมเปลี่ยนเป็นสิบสองแทนก็ได้นะทุกคน โอเคนะทุกคนต่อไปก็ ชิ้นสุดท้ายแล้ว ก็ ผมเพิ่มเวลาให้ก็ได้นะทุกคนเป็น สิบสองอืมแล้วก็ เจอ ยี่สิบเอ็ดวินาทีก็ได้นะทุกคน โอเคนะทุกคน แถมแถมแถมโอเคนะทุกคนก็ จบแล้วนะทุกคนก็ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่แบบทำให้เวลาแบบ แบบที่แบบต้องให้ทุกคนแบบ แบบทำให้แบบผมต้องขอโทษนะที่ทำให้ทุกคนแบบ อะไรอะแบบคือไปเวลาอื่นแบบ ไม่ทำตามสัญญาอะไรนะต้องขอโทษด้วยนะครับจริงๆไม่ได้ ผมขอโทษนะครับทุกคนที่แบบไม่ได้แบบ ไม่ได้คิดแบบว่าแบบเวลามันเนี่ยของต้องทำแบบสั้นๆผมเผลอลืมอะทุกคนผมขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับทุกคนก็นั่นแหละ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ ถ้าใครแบบ ชอบก็นั่นแหละทุกคนก็ คลิปนี้เนี่ยก็แบบก็จบแล้วนะทุกคนก็สำหรับวันนี้เนี่ยบ๊ายบายนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะบ๊ายบายทุกคน